ฝ่ายโยธาฝ่ายโยธาครับประสานให้มามาตรวจ
รู้ชื่อนะท่านเจริญนะบกนสองนะ เจริญ
ครับในด้านวิศวกรก็ดีในด้านการรักษาความปลอดภัยในด้าน การวางระบบปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวก็จะตอบในในส่วนของพวกนี้เพื่อที่จะเป็นวิเคราะห์ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะครับอาจจะประมาทหรือว่าอุบัติเหตุนะครับ
นะฮะว่าว่าใกล้กับตำแหน่งตัวสารตัวนี้ไหม ถ้ามันคุณยืนอยู่ไกลแล้วที่ว่างๆมันก็มีเวลาเวลานานพอสมควร อันนี้ถูกมันถูกคำนวณมาแล้วนะครับโดยผู้ผลิตว่าถ้าเผื่อห้องที่มีปริมาตรขนาดนี้คุณจะใช้กี่ หัวหนึ่งจะต้องจ่ายได้เท่าไหร่ แต่ว่าผมไม่ได้ดูในรายละเอียดอันนี้ต้อง
ว่า smoke detector จับควันได้แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่กริ่งกริ่งก็จะร้องดังมากนะครับอาจจะประมาณสักห้านาทีจากนั้นแล้วก็จะไปทำให้ตัว ไพโรเจนเนี่ยทำงานทำงานในระบบไฟฟ้า ในไพโรเจนมีอะไรนะครับมันจะมีอนุภาพของแข็ง ที่เป็นโพแทสเซียมคาร์บอเนต ของแข็งนะครับแล้วก็จะมีลักษณะเหมือนก๊าซอยู่เช่นก๊าซไนโตรเจนก๊าซไอน้ำ พอจุดแล้วเนี่ยนะครับของแข็งกับไอเนี่ยก็จะรวมกันออกเป็นก๊าซ ก๊าซเนี่ยก็จะกระจายไปก๊าซนี้ข้อดีคืออะไรไหมครับก็จะไปช่วยในการยุตินะครับปฏิกิริยาลูกโซ่ในการเกิดความร้อนและเกิด ไฟนะครับโดยไม่ใช้น้ำเลยมาทั่วนะครับขณะเดียวกันคนที่จะหนีปั๊บต้องมีไฟ อืม คืออย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องที่ยังไม่ได้ทำการทดสอบห้องแลบนะฮะเพราะเขาบอกว่ามีค่า K K ไปจับนะฮะพวกออกพวกไฮไฮดรอกซิลนะ โอ เอช อะไรอย่างเงี้ยนะฮะออกซิเจนก็ยังลอยอยู่ในอากาศคือตามหลักถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วจำกัดออกซิเจนไม่น่าจะขายได้นะ ถูกไหม